คุณปอนครับเทรนด์การลงทุนในปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างฮะ
คือเทรนด์การลงทุนในปัจจุบันเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆนะครับ
มีแบบไหนบ้างครับ
ทั้งการลงทุนเรื่องของคริปโตเคอเรนซีการลงทุนซื้อหุ้น
ครับ
หรือจะเป็นการซื้อกองทุนจากธนาคารต่างๆนะครับ
มีอีกไหมฮะ
อีกหนึ่งการลงทุนที่ยังคงได้รับความนิยมสูงมากๆก็คือการซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่านะครับ
แล้วการลงทุนเพื่อปล่อยเช่าในมุมของคุณปอนเนี่ยเป็นยังไงฮะ
มันก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ
ตรงไหนครับ
ตรงที่คุณเนี่ยจะต้องจัดการระบบด้วยตัวเองหมดเลย
เรื่องอะไรบ้างฮะ
ทั้งเรื่องของการหาคนเช่า
ครับ
เรื่องของการซ่อมแซมตัวห้อง
แล้วพอสัญญาหมดนี่เป็นไง
เราก็จะต้องหาผู้เช่าใหม่อีกนะครับ
อุ้ยนานไหมอะกว่าจะหาได้อะ
บางทีอาจจะเป็นเดือน สองเดือน สามเดือน หรือบางคนอาจจะเป็นครึ่งปีก็ได้นะครับ
โอ้โหเสียเวลาไปเต็มๆ
ที่สำคัญคือบางคนอาจจะต้องไปจ้างเอเจนต์มาเพื่อหาผู้เช่าอีก
แต่เห็นบอก Origin อี อี ซี นี่เขามีโปรแกรมอะไรนะฮะ
ไอ พี โปรแกรมหรือว่า Investment Property Program นั่นเอง
อ๋อก็คือ Origin อี อี ซี Investment Property Program แล้วมันคือโปรแกรมอะไรฮะ
เป็นโปรแกรมการลงทุนการปล่อยเช่าที่คุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย
อุ้ยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าทาง Origin เนี่ยเขาทำให้หมดทุกอย่างนะครับ
คือทำอะไรให้บ้างฮะ
ทั้งเรื่องของการหาผู้เช่านะฮะ ทั้งเรื่องของการบริหารจัดการห้อง
โอ้โห
แล้วก็เรื่องของการจัดเก็บค่าเช่า แล้วก็ส่งค่าเช่าให้กับเจ้าของกรรมสิทธิ์ด้วยนะครับ
ขนาดนั้นเชียว
เห็นไหมฮะ เหมือนคุณเป็นเสือนอนกินเลย
แล้วแบบนี้คนที่ลงทุนเนี่ยจะได้อะไรบ้างครับ
สิ่งที่คุณจะได้นะครับก็คือการันตีผลตอบแทน หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม ปีเต็ม
อุ้ยแล้วหลังจากนั้นล่ะ
เขาก็จะคำนวณจากรายได้รวมนะครับ
ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คือบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพคุณปอลองอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยฮะ
ผมยกตัวอย่างแบบนี้ สมมุติว่าผมซื้อคอนโดมา สอง ล้านนะครับ
กำไร หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะเท่ากับ
มันก็ประมาณแสนสอง
ก็คือกำไรเดือนละหมื่นบาท
สมมุติว่าคุณผ่อนธนาคาร แปดพัน นะครับ คุณได้กำไรมาเดือนละหมื่น
เฮ้ยก็ยังเหลือเงินเนี่ย
กำไรเน้นๆอยู่ที่คุณเนี่ย สองพัน แล้วนะ
แม่พูดแล้วก็อยากจะลงทุนมีที่ไหนแนะนำไหมฮะในโซน อี อี ซี เนี่ย
ก็ที่นี่ไงฮะ
อุ้ยที่ไหนฮะเนี่ย
เนี่ยผมนั่งอยู่ที่บิ๊กตันระยองนะครับ
ที่นี่เป็นไงฮะ
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าลงทุนมากๆ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขามีตัว ไอ พี โปรแกรมด้วย หรือว่าจะซื้ออยู่อาศัยเองก็ได้เหมือนกันนะครับ
ใครที่สนใจนี่ทำไงได้บ้างฮะ
ใครที่สนใจอยากจะลงทุน ไอ พี โปรแกรมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง
ทุกจ้องชังเลยนะ
ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทาง <laughs>
เฮ้ยปอนอย่าเสียชื่อดิ
สำหรับใครนะครับที่สนจุน
โอ้ยให้อีกเทคเดียวเอาให้ผ่าน
และสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะลงทุนตัว ไอ พี โปรแกรมกับทาง Origin นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของ Origin เลยนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แสนได้เลยนะครับ
เอ้าใครที่สนใจก็ลองโทรไปดูนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนใครที่อยากจะลงทุนคอนโดในโซน อี อี ซี อย่างจังหวัดระยองคลิปหน้าห้ามพลาดครับติดตามไว้เลยนะ